สวัสดีทุกคน วันนี้ชายเกิลมาอยู่กับบ้านของชายเกิลเอาจริงไม่เชิงบ้านหรอก นี่มันคือสถานีส่องสัตว์น่ะ ตอนนี้เราอยู่ในซาฟารีที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเซาไซซิตี้ ชายเกิลก็เลยจะมาส่องสัตว์ที่นี่น่ะ ดูสิ มันก็เลยแบบมีแบบว่าโกดังสูงสูง เอาไม่ใช่โกดังแบบ feel หอคอยสูงสูงเพื่อที่จะได้ส่องสัตว์แบบไกลๆ แล้วก็ดูสิวันนี้ชุดชายเกิลเป็นยังไงบ้างทุกคนชอบสีชมพูของชุดชายเกิลหรือเปล่า ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe กันมานะ เดี๋ยวชายเกิลจะพาทุกคนไปดูสัตว์น่ะ เชิบเชิบ ที่ซาฟารีนี้มีเห็นเขาว่ามีเจ้าหน้าที่ส่องสัตว์อยู่คนหนึ่งที่จะคอยดูแล ทุกสิ่งอย่างคอยอำนวยความสะดวกให้กับคนที่มาส่องสัตว์น่ะ ส่วนชายเกิลก็เลยแบบว่ามาส่องแล้วก็ส่องขอส่องก่อนนะ มันดูยากมากเลยที่จะมีสัตว์โล่งขนาดนี้สัตว์ที่ไหนจะมาอยู่ ให้ตายเถอะเอาไงดีไม่มีสัตว์ให้ส่องแบบนี้เราจะมาคุ้มไหมเนี่ย เอ๊ะงั้นก็ขอสอดส่องดูก่อนละกันนะ เอ๊ะไม่เห็นจะมีสัตว์สักตัวเลย จ่ายตังเข้าชมซาฟารีที่นี่ก็หมดไปตั้ง โอ้เจอแล้วหนึ่ง ว้าวนี่มันเจ้าหมีเปรตนี่อุ้ยคุ้มค่าแล้วคุ้มค่าแล้วเจอแล้วหนึ่งตัวอุ้ยเตรียมกล้องเลย เอ๊ะมันแอบอยู่ข้างใต้แบบนี้แล้วจะเห็นอะไรนะเห็นแต่หัว เอ๊ะเห็นแต่หัวก่อนก็ได้อะถ่ายหัวก่อน โอเคโอเค โอ้มีเพิ่มอีกหนึ่งโอ้ลิง มากันหลายตัวแล้วอยู่แต่ข้างใต้นี่ เอจะปลอดภัยแน่ไหมเนี่ยอาคารส่องสัตว์น่ะโอ้ เจอแต่สัตว์อันธพาลเอาไงดีนะก็คงยังปลอดภัยอยู่ยังยืนอยู่ได้ โอเค อุ๊ปส์ ว้าว เอ้ยตอนแรกไม่มีสัตว์ตอนนี้ยกกันโยกกันมาเลยนี่มันมีทั้งลิงทั้งหมีเปรตทั้งตัวอะไรกิ้งก่าเหรอ เออครองเสากันคนละเสาเลยนะ อย่ากัดพร้อมกันล่ะกัดพร้อมกันเมื่อไหร่เนี่ยฉันก็ร่วงนะ โอ้ เฮ้ อยู่กันครบทุกเสาเลยเอ้ยมีจำเอ้ย stick แมงมุมก็มา stick spider เฮ้ย แต่หอคอยส่องสัตว์เริ่มเอียง เอียงไปขึ้นไปทุกทีตายแล้วตายแล้วเข้าไปอยู่ในรากฐานที่มันก็อุ้ยเสียวหล่นถ้าหล่นเมื่อไหร่คงเป็นอาหารสัตว์พวกนี้แน่ๆเลยนะ ฉันก็ว่าเดี๋ยวก็คงมีเจ้าหน้าที่ เ
ว่าจะทำอะไรกันเนี่ย
อ้ยโอ้ยเขายังชั่ว
ว่าจะทำอะไรเนี่ย ให้ตายเถอะนี่แน่
เอ้ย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 โอ้ยตกใจ
นี่แน่ต้องโดนลงโทษ
โอ้ยโอ้ย
นี่ทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยฮะทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยฮะ
โอ้ยอย่าทำอะไรสัตว์ในนี้นะคุณเจ้าหน้าที่
ไม่รู้เรื่องเลยนี่แน่
เอ้ย
นี่จะไปตีเสาได้ยังไงเนี่ยฮะพนักงาน
ยายยายยายโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ของฉันจะต้อง
ใช่ก็ว่ายา
ทำความเข้าใจอีกรู้ไหมเนี่ย โอ้โฮให้ตายเถอะ
ย เออเออ
หอคอยส่องสัตว์
ให้ตายเถอะ
หอคอยส่องสัตว์มันพังลงมาแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
โอๆๆไม่เป็นไรนะครับคุณผู้หญิง
โอ้เจ้าหน้าที่โหด จะน่ากลัวก็ตรงคุณเจ้าหน้าที่นี่แหละเฮ้ย
คุณผู้หญิงไม่เป็นไรนะ คุณหญิงไม่เป็นไรนะคุณผู้หญิง
เออโอ้ ยจะน่ากลัวก็ตรงคุณเจ้าหน้าที่โอ้ไม่รู้จะเฮ้ย
คุณผู้หญิง
เออเฮ้ยสวนสัตว์นี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป
โอ้ให้ตายเถอะคุณผู้หญิงเป็นไงบ้างเนี่ย ให้ตาย
เป็น
พวกแกนะเนี่ยอืมต้องมันต้องนี่เนี่ยต้องซ่อมใหม่อีกแล้วเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ยหือ
เออเออ
เจ้าลิงเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยให้ตายเถอะโอ้โฮคุณผู้หญิงเดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกรอบนะเราขอปรับปรุงกิจการก่อนนะ
โอ้เจ้าหน้าที่สวนสัตว์คนใหม่คนนี้ ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เลยนะ โอ้ นั่นมันที่ชมสัตว์จุดใหม่นี่โอ้จะว่าไปเจ้าหน้าที่ก็ทำไวเหมือนกันนั้นเนี่ย ว้าวอันนี้ ความปลอดภัยสูงขึ้นเพราะว่าที่ส่องสัตว์อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยที่แบบว่าสัตว์จะเข้ามาไม่ได้ล้อมรั้วเรียบร้อยหมดเลยนะโอเคความปลอดภัยสูงขนาดนี้ ชายเขาก็หายห่วงทุกคนคิดว่าศาลาส่องสัตว์ที่นี่จะปลอดภัยแค่ไหนกันนะคอมเมนต์บอกชายเกิลหน่อยสิชายเกิลดูแล้วมันปลอดภัยมากเลย ว้าว ประหนึ่งเราดูสัตว์หรือสัตว์ดูเราถ้าสัตว์มาเยอะสัตว์ก็คงดูเราแต่ตอนนี้เราดูสัตว์ก่อนน่ะ โอเคเราเข้ามาอยู่จุดข้างในแล้วเพราะฉะนั้นต้องขึ้นไปข้างบนหอคอยส่องสัตว์ เชิบ โอ้ โอ้ เอ มาตั้งแต่เริ่มเลยแฮะ เฮ้ยไม่ให้โอกาสใช้เขาเข้าไปสักหน่อยก่อนเหรอ ตายแล้วไม่ยังไม่ทันได้ขึ้นไปบนหอคอยส่องสัตว์เลย โอ้ตายตายพัง พังหมดแล้วจ้า ตายเถอะ ความปลอดภัยเริ่มมีมากขึ้นแต่ว่าลืมไปนะสิว่า สัตว์พวกนี้มันมีทั้งตัวสูงตัวเตี้ยตัวเล็กตัวน้อยนะหมีเปรตขนาดนี้โอ้ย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  โอ้โอ้พัง พังหมด พังยับเยิน โอ้โอ้ยจากนักท่องเที่ยวตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยอย่างแท้จริง โอ้ย ตายเถอะ เอ เอายังไงดีนะทุกคน ชายเกิลควรจะส่องสัตว์ที่นี่ต่อไปหรือเปล่า ซาฟารีนี้ความปลอดภัยเป็นศูนย์ของจริงถึงแม้เจ้าหน้าที่จะมาทำให้มันปลอดภัยขึ้นก็เถอะ ให้ความปลอดภัยเป็นศูนย์
โอ
โอ้
้ ให้ตายเถอะบันนี่มาช่วยแล้ว
อ๋ออ๋อ
ชายเกิลออกมาเร็ว
อ๋อสัตว์เต็มไปหมดเลยโอ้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 ย
รอรับอยู่ คือรถส่องสัตว์
โอ้แล้วฉันก็จะออกไปยังไงน่ะ
รถป้องกันสัตว์
โอ้โอ
มีรถอี้กคันจอดอยู่ชายเกิลออกมาขับเร็ว
ช่วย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 โอ้ยโอ้ยข้างนอกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
บันนี่พลิกรถให้
โอ้ ย
นี่
โอ
โอเค้ บันนี่พลิกรถพลิกรถ
โอ้โอ
เออ้
ฉันก็ขึ้นรถแล้วบัดนี้
โอเค ชายเกิลนี่ไงผู้จัดการสัตว์น่ะ
โอ้ผู้จัดการสวนสัตว์ ได้เรื่องไหมเนี่ยนี่ชายก็เอ้ย
ไม่น่าจะใช่เรื่อง
เอ
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
้ย ถอยถอยถอยโดนรุมโดนลุมล้อติดล้อติดล้อติดเฮ้ย โอ้ยโดนรุมโดนลุมโดนรุมลุมลุมรุมเอ้
โอ้บันนี่มาช่วยแล้วนี่ชนชน นี่แน่บันนี่ชนให้แล้ว
ย โอ้โอ้
บันนี่ชนมังกี้ให้แล้วเรียบร้อยเป็นหนึ่ง
เฮ้ย เอ
บันนี่โดนไล่ชายเกิลช่วยด้วย
้ย
ในซาฟารีจริงๆดูสิวิ่งไล่บันนี่ใหญ่เลยน่ะ
โอ้จริงด้วยแฮะ
ว้ายคว่ำ
โอ้โอ้
เออช่วยด้วยรถคว่ำว้าไม่
เย้ ย
ดีนะที่พาชายเกิลไป <laughs>
<laughs> ตลกแฮะเจ้าหน้าที่สวนสัตว์อาจจะต้องการสร้างความ entertain ให้ชายเกิลช่วยชายเกิลขับรถนะเธอดูสิบันนี่
เราไม่น่าใช่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์กำลังจะจัดการชายเกิลน่ะนี่แน่ชน นั่นไงมันเขมือบชายเกิลแล้ว
โอ้ โอ้ฉันยังอยู่ดีอยู่นะเออรถติดรถอ๋อมันแบบสุด
ชนอีกรอบ
ถอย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  เฮ
ชน้เจ้าหน้าที่สวนสัตว์อีกรอบ
ย โอ้โอ้
โอ้โฮชนหนัก
โอ้ย
ชายเกิลรอบมันไว้บันนี่จะชนให้นี่แน่
โอ้เราไม่สามารถเดินหน้าได้อีกต่อไปถอยหลังก็ไม่ได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไม่ได้ติดไปหมดโดนล็อกไว้หมดแล้ว โอ้โอ้
โอเคบันนี่จะชนอีกรอบหนึ่งยืดนี่แน่
เอ้ย <laughs> บัดนี้เธอดูสิเจ้าหน้าที่สวนสัตว์คนนี้แบบว่า เดินชนแล้วหน้ามึนน่ะเฮ้ยเอ้ยมี
ยื ด
เย
นี่แน้่
โอ้โอ้
โอ้รถบันนี่เกือบพังเลยดูสิ ไหนเรามาชำแหละดูซิว่าเขาจริงๆแล้วเขาคือใคร
โอ้ เอ๊ะเจ้าหน้าที่สวนสัตว์คนนี้
อุ๊ยจริงๆแล้วเขาคือเจ้าหน้าที่สวนสัตว์จริงด้วยชายเกิล แต่ทำไมกันร่างเขาไม่ใช่เป็นแบบนี้นะเมื่อตะกี้น่ะ
เอ้ยจริงด้วยแฮะ ก่อนหน้านี้เขาเหมือนเป็น เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ที่เป็นลิงน่ะ อ๋อแต่พอดูใกล้ๆ
กลายพันธุ์กลายร่างแน่เลย
โอ้ยจมูกเขาใหญ่มากแฮะเอ้ยโอ้รัก เขาหนักมาก บันนี่เอออะ
โอ้โฮเขาหนักจริงๆด้วย มันนี่ไม่สามารถจะยกเขาได้น่ะ
โอ้เธออาจจะล็อกผิดจุดเธออาจจะล็อกกับพื้นดินเมื่อกี้
เออที่ล็อกไหน
มันลงสมอ นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
ไม่ได้แฮะ เนี่ย
เอ๊ะล็อกไม่ได้เลยแฮะ
โอ้รถหาย
เอารถหาย
เออให้ตายเถอะ แล้ว
โอ้
เราจัดการเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ไปแล้วแล้วเราจะทำยังไงกับ สัตว์พวกนั้นที่กำลังจะวิ่งมาน่ะชายเกิล
ยายจัดการยังไงไม่ได้แล้ว
ว้ายเรียบร้อย <chuckles>
โอ้โอ้โอ้ได้แต่หนีอย่างเดียวจ้าเอ้ยอ้าวเออเออ เชคก็เมื่อตะกี้เชคก็หนีได้แล้วนะสงสัยเจ้า stick spider ปล่อยใยดูดเชคก็ไหว
เออให้ตายเถอะฉันว่าสวนซาฟารีนี่ไม่น่ามาเที่ยวเลยชายเกิลเธอไม่น่าชวนฉันเที่ยวเลยเนี่ย
โอ้ยกว่าเธอจะมาหอคอยพังไปแล้วหนึ่งหลังน่ะ
อ้าวเหรอรู้งี้ไม่มาดีกว่า